คุณเคยหันเลยอ่ะ
หัน อย่างมาหันก็ผมก็อู้กับคุณแล้วเหรอ
คุณหันเป็นตัวเป็นตีนเลยกะ
โอ้ ผมนอน นอนที่เก่าผมอ่ะ
ครับ ไอ้ที่ที่ที่ในสวนนั่นนะ
เออผมนอนที่เก่าผม ไอ้อย่างเสียงอะไรอย่าง ไอ้อย่างเดียวพ่อ เต้นกันบนหลังคาบ้านไหนจู
โอ้ย คุณหันเต็มสองตาเลย
เป็นตรงตา
ลุกขึ้นพอเลยกะ
พอนั่งพอ
อ๋อมันบาดใจแล้วคุณเมาเหรอถามพี่
มาเมามาเมา
อ๋อตอนนั้นบ่เมาเลย เออ แล้วมีกี่กี่กี่ตัว
สี่ห้าคน
ผีนะ
อืม
เออแล้วคุณบ่กลัวคนบ่ลุกบ่เลิกสักอย่างอ่ะ
หันก็หันมาได้
แล้วมันจัดงานอย่างไร
ไปหูมา
เอา อ๋อ
ไปโจโดนดี
เออบัดใจแล้วคุณหันมันเต้นบนหลังคาเลย
อืม
มันยังจะขึ้นไป
ก็ไปหูครับ ไอ้เสมมาต้องอู้กับผมละผมรำคาญเริ่มรำคาญ ครับ
อ๋อกะ บัดใจแล้วมันขึ้นไปอย่างไรอ่ะ
อ่าหมาหูครับ
อ๋อ แล้วตอนลงลุงชัยหันตอนลงอ่ะผีมันลงมาอ่ะบะ
มาหานครับมาหานครับ
อ๋อมาหันกะ
มาหานครับ
แม่
เริ่มอารมณ์เสียแล้วเนอะ
อ๋อขอโทษขอโทษผมก็ถามมาได้
มาต้องถาม ถามอันอย่างบล้ำเหลือ
อ๋อบัดใจผมก็บัดใจ
เออมาต้องถาม
ใครหูว่ามันมาอย่างย้ายผีเนี่ย
เอ อจังมัน
บัดใจเนี่ยลุงชัยมันลอกลิ้นปิ้นตาใส่เลยกะเออนี่ถามมาได้นะ
มามี ก็มามี
อ๋อมันมีหันมันเต้นกันมาได้อ่ะ ฮะ
ถ่ายคลิปคลิป
ไปเดือดไปเดือด
คลิปคลิปคลิป